นะครับทุกคนอาจารย์จะเล่าความฝันให้ฟังเพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่ฝันแม่น
อาจารย์จะเล่า
ก็ไม่ติดอยู่อ่ะนะครับก็เมื่อคืนเนี่ยหลายคนถามอาจารย์มาว่าเฮ้ยอาจารย์ฝันไป
แรก
อาจารย์ฝันไปงวดนี่เมื่อคืนเนี่ยก็ฝันแล้วเด้อพี่น้องฝันแล้วเด้อเมื่อคืนนี่ฝันว่าจังสี่ครับ ฝันแล้วเด้อเมื่อคืนนี่ฝันว่าจังสี่ครับฝันแล้วเด้อเมื่อคืนนี่ฝันว่าจังสี่ครับเอาให้ไหลแต่ละคนนะนะครับก็ ฝันประมาณตีห้าหกโมงเป็นช่วงเช้า
เช้าด้วย
เขาว่าเวลาถ้าฝันช่วงเช้านี่ส่วนมากจะเป็นฝันที่เป็นจริงนะครับก็ในฝันเนี่ย ฝันเนี่ย ไล่อาจจะกลายเป็นดีอาจจะบ่ดีเท่าใดฝันเนี่ยฝันว่าตะของเนี่ยติดคุกกับไทเกอร์ ติดคุกตอนแรกนึกว่าติดเหรียญติดดีหลีพี่น้อง อ่าฝันว่าอาจารย์ติดคุกมีกำไล อี เอ็ม น้ำอยู่ขาเนี่ย แล้วก็ในฝันน่ะ อ่าผู้คุ้มเนี่ยเป็นเป็น เอฟ ซี ก็เลยได้สิทธิพิเศษก็มูนะครับแล้วก็เพิ่นเก่าน้ำซ่าเนี่ยมาลิ้นให้กินในฝันนะแล้วยูจะซื้อกับมีคนมาเยี่ยม มาเยี่ยมแหละว่าหมอเอมาคนที่มาเยี่ยมในอันซุ่มพนักงานบอกว่าหมอเอมากอะเป็นมูผมนะครับเป็นประมาณนี้แหละก็เลยตื่นซึ่งฝันยังเสียเนี่ยเขาจะแปลว่าอย่างล่ะไล่กลายเป็นนี่ฝันว่าติดคุกเด้อพี่น้องอ่าก็เลยให้งากๆอยู่ล่ะติดคุกไล่อาจจะกลายเป็นคุกนี่คืออย่างคุกอาจจะเป็นขังบ่ขังแปดบ่คุกอ่าคุกก็อาจจะขังแปดเด้อเขาเอิญนี่แหละเขาเอิญขังแปดกสิมาตรงกับเลขเขาพอดีก็จะมาตรงกับเลขเราพอดีคือขังแปดเอาพูดภาษากลางเลยกว่าคุกก็อาจจะขังแปด ก็เลยก็จะมาตรงเป็นแปดเนาะและ A เนี่ย A เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษตัวแรก คือตัวที่หนึ่งฉะนั้น ผมคิดว่า แปดหนึ่งหนึ่งแปด นะ
ค่ะ
หรือว่าพี่น้องมีไผที่
เข้าใจ
ตีอ่ะแปลฝันได้แต่ว่าพอเปิดดูใน Google นี่แม่แกเปิดดูแปดเจ็ดตัวแรกเลย
แปดเจ็ดหรือแปดหนึ่งก็ตัวเดียวกัน
อืม แค่ตัวเดียวกันครับนะ ก็เลยคิดว่าครับ เลขอ่ะมีแปดครับเพราะว่าฝันว่าติดคุกครับ ผู้ใดมีเจตังขึ้นว่าอย่างเนาะเจตังฝันแม่นๆเนี่ยเอา
เจ๊ เจ๊แม่นเจ๊แม่น
เอ่อน้ำมันก็คิดออกแสดงแปดครั้งแปดเบิ้งสนังเรื่องไอ้นั่นแหล้วพี่น้องครั้งแปด
ตีแม่น อ่าขังแปดแม่นแม่นผมก็เคยเบิ้งขังแปดพี่น้อง
โอ้ พี่น้องได้เบิ้งบ่ครั้งแปดจังได
อ่า
มีแม่
ก็มีแปดเอ้า
เนาะ
วันนี้
จาน
แปดมา
จานคือครั้ง
แปดมา
ห้าแสนเปอร์เซ็นต์
ห้าแสนเปอร์เซ็นต์
แค่แนวทางนะครับแค่แนวทางย้ำโปรดใช้วิจารณญาณเราไม่รู้ว่าออกตัวไหนแต่นี้เราเดาเราทายกันว่าแปด
แปด
แน่นอนห้าแสนเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ
แปดแน่
บ่ขังแค่แปดอาจารย์เนาะ
อ่าเราทายว่าสำหรับผมคนเดียวผมทายคนเดียวคิดคนเดียวว่ามาแน่นอนสำหรับผมอืม
ฝันว่าติดจริง
ติดจริงครับฝันว่าติดแต่ว่า
จริงๆด้วย
จริง
ถ้าใครฝันร้ายส่วนมากจะเป็นดีหมดครับ
ติดด้วยกันสองคน
ครับมีไทเกอร์ด้วย
ผู้ชาย ผู้ชายสองคน
ผู้ชายสองคน
อ่า
อ๋อ
ผมกับไทเกอร์ติดสองคน
ติดสองคนแปดแปด
ของจ้าแปดหนึ่ง
อืม
สองแล้วแปดสองสี่
กับแปดแปด แล้วก็
อื
สี่สองแปด
แปดสอง
เอา
ม
ว่ากันไป
แล้วก็เพื่อนชื่อเอ
เพื่อนจีเอ
เพื่อนชื่อเอมาเยี่ยม
มาเยี่ยม
แต่ว่าผู้คุ้มเนี่ยลิ้นน้ำซ่าให้
มีน้ำชาให้
ค่ะ
อืมแต่ เอ นี่มันเป็นตัวแรกของพยัญชนะภาษาอังกฤษใช่ไหมล่ะ
ครับ
ก็น่าจะหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งกับเจ็ดเนี่ยตัวเดียวกัน
คนที่มาเยี่ยมเป็นผู้ชายไหม
ผู้ชายครับ
ผู้ชาย
ผู้ชายก็หนึ่งอา
ผู้ชาย่ผู้ชาย
เป็นผู้ชายเพื่อนผมแต่ก่อน
ไม่มีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้อง
ไม่มีเลยนะครับก็มีพนักงานพวกอะไรที่เรียกผมอยู่ว่ามีอยู่ยืนอยู่แถวนั้นอยู่ผู้หญิง
ไม่มีไม่มี ไม่ว่าจะเป็นผู้คุมผู้ชายรินน้ำชา
ครับ แต่ว่าขานี่มีมีมีกำไรมีกำไร
คนมาเรียกผู้ชาย
อี เอ็ม หรือว่าเราจะมีกำไรหรอวันนี้
การความหมาย
ฮะ
กำไรไง
ก็อาจจะล็อกจะขังไว้แล้วนะ
เออ
เออหรือว่าเขาล็อกไว้แล้วเฮ้ย
เขาล็อกเขาขังไว้แล้วอ่ะ
ขังล็อกซะนี่แม่ล็อกล็อก
นะ
ล็อกไว้แล้วเลข
ล็อก
ล็อกไว้แล้วขังแปดหนึ่งล็อกไว้แล้วกับ
แปด
เอาแปดหนึ่งล็อก
แปดเจ็ดเอาเพราะว่าเขาล็อกกำไรไว้ไง
ใช่ใช่
แมน
ผมก็อยู่ในห้องขังแล้วล็อกแล้วงวดนี้ล็อกแล้วครับพี่น้องล็อก
ปู่ล็อกใช่ไหมหรือว่า
ปูล็อก
ไว้
งวดช่างขังทั้งล็อกเลข
บอปูล็อกไว้ปูล็อกไว้บ่แม่น
การเนาะ
เขาล็อกหนีเขาดิเขาล็อกให้เขาแล้ว
เราล็อกแล้ว
อ่า ก็คิดว่าขังแปดกับแปดนะมาห้าแสนเปอร์เซ็นต์
ค่ะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณา
อ่า แปดหนึ่งแปดเจ็ดอ่าแปดหนึ่งสองบอกว่าผู้ชายสองคนหรือว่าแปดหนึ่งหนึ่งบอก
ใช่ ประมาณประมาณว่า
ไม่ว่า
มาเช่นมาบวกกับทูบคนที่จุดแม่นก็คือพี่กบ
ผมว่าจะแปดสองตัว
ค่ะ
พี่กบแกจุดได้คือ
จะบ้างาน แปดแปด
ผมพูดตามความจริงพี่กบจุดธูปเข้าทุกงวดแล้วก็ขนลุกทุกงวดแล้วงวดเมื่อกี้มามาจุดได้
แปดแปด แปดสอง
หนึ่งแปดแปดใช่ไหม
แม่มัน สองโตเนาะ
อืม
ธูปพี่กบหนึ่งแปดแปดไหม
ครับ
เป็นไปได้ไง
ใช่ใช่อาจารย์
เลขที่มาตรงกันเป็นไปได้ไง แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดแล้วพี่กบเนี่ยผมเคยบอกกี่รอบแล้วว่าต้องแปล แกจะไม่ให้ตรงเหมือนงวดที่ออกเจ็ดห้าเจ็ดแกจุดได้เจ็ดห้าหนึ่ง
ค่ะ
ผมแปลให้เจ็ดห้าเจ็ดเห็นไหมหนึ่งกับเจ็ดน่ะก็ถือสามตัวแล้วก็ งวดที่ออกอะไรนะห้าสี่สี่นี่แกจุดได้อะไรนะ
ว่าล่าสุดเนี้ยห้าหนึ่งเก้าห้าหกเนี่ยจะจะตีกลับหมด
อ่ะ โอ้งวดนั้นก็ห้าหนึ่งเก้าที่แกแล้วก็ออกหกหนึ่งแล้วก็มางวด งวดเมื่อกี้ก่อนหน้านี้แกจุดได้หนึ่งเก้าสี่ผมบอกว่า เก้ากับหัวก็เลยเป็นสิบหกไงนะครับแล้วก็งวดนี้แกจุดได้หนึ่งแปดแปดแกไม่จุดตรงเราแปลหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดแปดแปดอืมของพี่กบนะ
ครับ
อ่าหรือว่านั่นแหละประมาณนี้หนึ่งแปดแปดเจ็ดแปดแปดนะประมาณนี้นะครับแล้วมาฝันว่าติดคู่ความครั้งแปดพร้อมฝันเห็นบอกเอพร้อมกันน่าจะแปดหนึ่งเอา
แปดหนึ่ง
แล้วก็ล็อกไว้แล้วปู่สั่งล็อกไว้แล้วนะครับก็มีดราม่าว่าทำไมอาจารย์
สั่งล็อกนะคะ
หลายเลขแต่มันไม่ได้หลายเลยครับอันนี้มันก็ตีไปเลขเดิมนะครับเมื่อคืนอ่ามีคลิปที่เขาเอาไปลง ติ๊กต็อก ที่ว่าทะเบียนรถนะครับมันไม่ได้หลายเลขพี่น้องมีคนถามว่าอาจารย์ มีเลขอื่นบ่แปดมันซื้อบ่ได้อาจารย์ก็เลยว่าเอ้าคนซื้อบ่ได้ก็ซื้อทะเบียนรถอาจารย์อาจารย์ออกมาไหมเจ็ดสามศูนย์หนึ่งนะครับอาจารย์มาบอกว่าร้อยบันร้อยเลขนะครับโบแมนนะครับคนถามว่าแปดซื้อบ่ได้นะครับคันเลขเดียวผมมักที่สุดก็คือแปดนี่แหละครับพี่น้องแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์มีอยู่สี่เลขครับสี่คู่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดห้าแสนเปอร์เซ็นต์เป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ
อายุได้สักปีแล้วคะ
อ่าผมบอกครับอายุสามสิบครับปีนี้
โอ้โหเท่ากับหลานเลย
<laughs> อายุสามสิบนะครับปีนี้นะครับ
สามสิบรอทุกคน
แล้วก็ผมคิดว่าอย่างเงี้ย
ฟรีอ่ะพี่
ปู
พี่เพิ่งเลยมาปีเดียวอยู่เลย
ปูประเดิมด้วยเก้าแล้วใช่ไหมเก้าเจ็ดเลขปู่แล้ว
สามสิบลูกสามคนใช่ไหม
ครับ ลูกสามคนครับ
โอ้หลานมาแต่งงาน สามครบสาม
ก็พี่อ๋อแปดนี่ก็อยู่ในเลขของปู่
ครับ
ปู่ประเดิมด้วยเก้าเจ็ดคือเลขประจำตัวปู่แล้วที่ผมพูดใช่ไหม ผมรู้แล้วทำไมคนถึงถูกสามตัวทุกคน
ค่ะอาจารย์
คลิปนั้นผมยืนพูดกับไทเกอร์อยู่ตรงนี้วันแรกเลยผมเดินมาบอกว่า ปีนี้คือปีมงคลดู หกจุดเจ็ด ล้านใน TikTok
อืม
ปีนี้คือปีมงคล เลขประจำตัวปู่ก็คือเก้า
ค่ะ
บริวารก็คือเจ็ดบริวารอีกก็คือเจ็ดผมก็เลยพูดในไลฟ์นะว่าเก้าเจ็ดเจ็ดคนก็เลยถึงสามตัวซ้ำพอเขาถึงไลฟ์คลิปหกล้านเจ็ดเนี่ยเปิด TikTok ตอนนี้เห็นเลย อ่าแล้วปีนี้แปดนี่คือตัวรองของปู่แปดนี่คืองูขดไหมเข้าใจปะ
ครับ
อ่า
อ๋อ
ปู่ขดไง
งูขด
นะเดี๋ยวเมื่อแรกฟันเห็นงูขดอีกเห็นได้อีกเลย
ได้เป็นเรื่องเลยเนาะ
นะแต่ขังแปดนี่ก็ล็อกไปแล้วเห็นคุกอ่ะล็อกไปให้แล้ว
ลองมาเห็นแล้วเด้อ
เหยียบไปแล้วล็อกไปแล้วสิไปใส่จังสิล่ะพี่น้อง
มาดูเดี๋ยวนี้อาจารย์ฝันแม่นนะคะฝันแม่นทุกงวด
ฝันแม่นครับ
จริงๆฝันแม่น
เลย
ผมฝันแม่นจริงๆ
งวดเลย
ยอมรับเลย
เราก็เลยรอรอรออาจารย์รอฟังความ
ฝันนี่แม่นจริง อ่าแล้วเวลาเราฝันเราจะไม่ตีไปเลขอื่นนะเราจะตีเข้าเลขเราหมด
ครับเพราะว่ามันมันตรงด้วยแหละ
มันตรงด้วยนะครับอ่าใครเห็นต่างก็ลองพิมพ์ดูอ่าลองพิมพ์ในไลฟ์เรื่องพิมพ์อะไรดู
ใช่ ไม่ใช่ ตีเข้าด้วย
นี่อาจารย์ตีแล้ว
เนี่ยมีคนเปิดในอ่าใน Google ดู
ก็ลองตีมา
มันมีเลขเจ็ดแปดแล้วก็เก้าห้ากับห้าสี่เก้านี่เขาที่เขาเปิดดูนะครับแต่อาจารย์มีบักเอก็คือตัวแรกก็คือเนี่ยเจ็ดแปดนะเด่นครับนะอ่า
ตัวเอก็คือค่ายตัวเลขสี่เลย
เออตัว A เนาะโอ้แปด C ก็ได้
แปดสี่แปด
ตัว A ก็คล้ายๆเลข C คือกัน
ก็ย้ำย้ำอีกทีว่า
ให้มีแปด แปดหนึ่ง
เย้
เฮ้
เอาแล้ว
ล็อกไว้แล้วครับพี่น้องล็อกไว้แล้วล็อกไว้แล้ว
เอาขอบคุณอาจารย์ครับ
นะขอบคุณทุกคนครับแปดนาทีใช่ไหมเฮ้ยแปดนาทีแล้วเออนะครับ
ขอบคุณครับ แปด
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 เอ้าเป็นเลขรองของปู่ด้วยเพราะเก้าเดี๋ยวเลขปู่แล้วเจ็ดบริวารทีนี้ปู่ขดบัดนี่ก็เป็นแปดครับเวลาปู่ขดจะเป็นเลขแปดนะครับ
หนึ่ง
แปดนะส่วนมากจะเป็นเลขแปด
เออ เห็นไหมปู่ขดอย่างนี้นะนี่ นี่ นะครับเอา
เอา โอเคครับ
โอ้ สาธุครับอ่ะเฮงๆรวยๆครับทุกคน